พ่อผู้ประเสริฐ นายรอดเป็นชายมีฐานะยากจน เขานั้นมีลูกทั้งสามคน ลูกของเขาเป็นหญิงทั้งหมด นายรอดนั้นเป็นพ่อที่รักลูกมากๆ และลูกเขาเองก็รักเขามากเช่นเดียวกัน เขาทำอาชีพรับจ้างก่อสร้าง ขนาดอายุมากแล้ว ผู้เป็นพ่อก็ยังทำงานเพื่อหาเลี้ยงดูลูกๆ หากลูกคนไหนเดือดร้อนใจ ผู้เป็นพ่อก็จะมีน้ำตา สงสารลูก กลัวลูกจะลำบาก ผู้เป็นพ่อนั้นเลยยอมทำงานทุกอย่าง เพื่อให้ได้เงินมา เพื่อให้ลูกคนไหนนั้น หากไม่มีเงินสำรองชีวิต เขาก็จะหยิบยื่นให้ เวลาลูกป่วย เขาก็ได้เฝ้าดูแลไม่ห่าง เขานั้นทำงานอย่างหนัก ไปก่อสร้างให้บ้านใกล้เคียง ได้ค่าแรงเพียงไม่กี่บาท เขาก็เก็บเงินนั้นไว้ ตนเอง แม้แต่จะซื้อนม ซื้อขนมกินยังไม่กล้า ผู้เป็นพ่อนั้น เมื่อใดที่เห็นลูกทุกข์ใจเสียใจ เขาก็จะยิ่งเสียใจหนักยิ่งกว่า วันที่ลูกเดือดร้อนไม่มีเงิน ผู้เป็นพ่อก็ไม่นิ่งเฉย นำเงินเก็บมาให้ลูกไว้ได้กินใช้ กลัวลูกตนเองนั้นจะลำบาก ตั้งแต่ลูกๆเกิดมา นายรอดทำงานอย่างหนัก พอลูกสาวทั้งสามมีอายุที่ไล่เลี่ยกัน เลยต้องใช้เงินมาก เพื่อที่จะดูแลลูกตนเอง วันนี้ เขานั้นไปถากหญ้าข้างป่าที่บ้าน มันรกมาก เขาก็ได้โดนกิ่งไม้ใหญ่หักทับลงมา เลยทำให้หลังนายรอดนั้นบาดเจ็บ แต่พ่อก็ไม่กล้าบอกลูกๆ ยอมเจ็บและเก็บไว้คนเดียว และผู้เป็นแม่นั้นก็เช่นเดียวกัน ครั้งแรกที่ตั้งท้อง เธอก็กินไม่ได้นอนไม่หลับ จะนอนหันแต่ละที ก็ยากลำบากเหลือเกิน เดินไปทางไหนมาไหน ก็ไม่สบายตัว อยากกินอะไร ก็เป็นอันเหม็น แพ้ท้องทรมาน กว่าลูกๆจะออกมาได้แต่ละคนนั้น ช่างแสนลำบาก ระหว่างท้อง แม่ก็ต้องยอมอดบางอย่าง ที่ไม่ควรกิน เพราะมันจะเป็นผลไม่ดีต่อลูก ไหนจะคลอดออกมา ก็ต้องอดกินอีกเช่นเดิม เพราะกลัวน้ำนมแม่นั้นจะมีอันตรายต่อลูกๆ คนที่เป็นพ่อแม่นี้ ช่างประเสริฐแท้ ด้วยความที่บ้านยากจน ลูกๆเกิดอยากได้จักรยาน ผู้เป็นพ่อไม่มีเงินซื้อ ลำพังหาเงินเลี้ยงดูลูกกินใช้ ก็ไม่พออยู่แล้ว เขาเลยนึกขึ้นได้ ไปขอโครงจักรยานเก่าๆข้างบ้าน มาซ่อมจนปั่นได้ แล้วก็ได้ให้ลูกๆได้ขี่ปั่นกัน พอลูกๆได้เรียนหนังสือ ผู้เป็นพ่อก็ต้องคอยอ่านหนังสือช่วย คอยสอน และบอกว่าอันไหนผิดถูก ตักเตือนลูกๆ พ่อต้องอดทนอย่างมาก เพื่อให้ลูกๆทั้งสามนั้น ได้กินอิ่มนอนหลับ วันนี้นายรอดได้ปลามาหนึ่งตัวตัวใหญ่ เขาก็ได้มาต้มให้ลูกกิน นายรอดนั้นก็รีบบอกให้ลูกๆมากินข้าว ตนเองก็ได้ตักแต่หัวปลา ให้ลูกกินแต่เนื้อจนหมด ส่วนตนเองนั้นก็ไม่เคยได้กินอิ่ม ข้าวเหลือจากก้นหม้อ ตนเองก็กิน พอลูกๆถามว่าพ่ออิ่มไหม ก็ได้ตอบว่าอิ่มมาก กลัวลูกๆนั้นจะไม่พอกินกัน วันหนึ่ง พอลูกทั้งสามโตขึ้น เขาก็ได้แยกย้ายกันไปทำงาน นานๆทีจะกลับมาหาผู้เป็นพ่อแม่ เทศกาลที พ่อแม่ก็นั่งเฝ้าดูตามถนน ว่าเมื่อไหร่ลูกจะกลับมา แต่ลูกๆเขานั้นก็ยังลำบากอยู่ เลยไม่ค่อยได้กลับบ้าน ผู้เป็นพ่อแม่ก็ตั้งหน้าตั้งตารอเฝ้า หวังว่าลูกตนเองนั้นจะถูกรางวัลที่หนึ่งกับเขาสักที จะได้มีเงินมีทองไม่ลำบาก วันหนึ่ง ลูกๆมีหลานมาให้ตายายเลี้ยง ผู้เป็นพ่อแม่ก็ได้รับเลี้ยงหลานไว้ ถึงลูกๆจะมีเงินส่งเสียบ้างไม่ได้ส่งเสียบ้าง แต่ผู้เป็นพ่อก็ไม่เคยบ่นเลย บอกแต่ว่าให้ลูกๆดูแลตนเอง พ่อก็หมดห่วง แล้ววันนี้พ่อทำงานเหนื่อยมาก แต่ก็หยุดไม่ได้ เพราะหลานๆต้องเรียนหนังสือ จะต้องหาเงินให้หลานๆ ไหนจะค่าข้าว ค่าเล่าเรียน ผู้เป็นตายายนั้นก็ต้องดูแลแทนลูกๆ หวังว่าสักวันลูกๆจะมีชีวิตที่ดีขึ้น วันนี้ผู้เป็นพ่อนั้นก็ไปตลาด เห็นเขาขายน้ำส้มแก้วละห้าบาท กะว่าจะซื้อมาให้หลานๆและตัวเองกับเมียได้กิน แต่พอเปิดดูเงินในกระเป๋านั้น มีเงินเหลืออยู่เพียงสิบห้าบาท เลยได้น้ำส้มมาสามแก้ว หลานทั้งสามคนก็พอดีแล้ว ตนเองก็ต้องอด ผู้เป็นพ่อนั้นย่อมเสียสละเพื่อลูกหลานเสมอ และผู้เป็นแม่ก็เช่นเดียวกัน คอยทำกับข้าว หุงหาอาหาร รอผัวกลับมาจากทำงาน และหลานๆกลับมาจากโรงเรียน พอทุกคนกลับมาถึงบ้านก็ได้กินข้าวพอดี เพราะมีผู้เป็นแม่นั้นคอยทำไว้รออยู่แล้ว วันไหนลูกๆกลับมาเยี่ยมบ้าน พ่อแม่ก็จะคอยเตรียมอาหารมาให้ ลูกอยากกินอะไร ก็ทำให้กินอิ่มอร่อย บางครั้งลูกกลับมาบ้าน เงินทองก็ไม่ค่อยมี แต่ก็อยากเจอหน้าผู้เป็นพ่อแม่ พอจะกลับไปทำงาน พ่อแม่ก็ยังต้องส่งค่าน้ำมันให้อีก นี่แหละนะ คำว่าพ่อแม่ หากเห็นลูกทุกข์ใจ พ่อแม่นั้นก็จะทุกข์ใจยิ่งกว่า หากเห็นลูกมีความสุข พ่อแม่ก็จะมีความสุขมากขึ้นไปเหมือนกัน พ่อนั้นยอมเสียสละยอมอดทน ทำงานหนักตั้งแต่ลูกยังเล็กยันโต จนตนเองมีอายุตั้งแต่ ยี่สิบ ปีต้นๆ จนปัจจุบันอายุ หกเจ็ดสิบ ปีแล้ว ก็ยังทำงานหาเงิน โดยความที่เศรษฐกิจก็ย่ำแย่ ลูกๆเลยยังไม่ได้ตั้งตัวสักที พ่อแม่ก็เป็นห่วง ก่อนนอนก็ภาวนาทุกคืน ว่าให้ลูกๆนั้นมีแต่ความสุข เจอแต่สิ่งดีๆ วันไหนฝนตกฟ้าร้อง พ่อแม่ก็คิดถึง มีน้ำตาไหลออกมา วันนี้ผู้เป็นพ่อเกิดป่วย แต่ตนเองก็ไม่บอกใคร แถมไม่ยอมบอกเมียกับหลานๆ เพราะกลัวทุกคนจะเป็นห่วง และกลัวตนเองจะทำงานไม่ได้ เดี๋ยวจะไม่มีเงินมาเลี้ยงดูหลานๆ นายรอดนั้น เขาเป็นชายที่ขาไม่ค่อยดี เมื่อตอนยังหนุ่ม เขานั้นก็เกิดอุบัติเหตุที่ขา ทำให้ตนเองนั้นต้องขาคด เดินไม่ตรงเหมือนคนปกติทั่วไป แต่ก็ต้องเข้มแข็งด้วยความที่เป็นพ่อ เขาต้องทำงานทุกอย่าง เพื่อให้ลูกๆและหลาน ได้อยู่สุขสบาย กินอิ่มนอนหลับ วันนี้เหลือเงินในกระเป๋า ยี่สิบ บาท ตนเองก็ได้ให้หลานๆ ไปซื้อปลากระป๋องมากินกับข้าว ส่วนตนเองนั้น ก็กินเพียงข้าวสวยร้อนๆ คลุกกับน้ำปลาพริกป่น กลัวหลานๆจะกินไม่อิ่ม วันนี้ไม่มีเงินเหลือให้หลานๆได้ไปโรงเรียน ผู้เป็นพ่อก็ต้องไปหยิบยืมชาวบ้านมาก่อน เพื่อให้หลานๆตนเองได้เรียนหนังสือ และตัวพ่อเองนั้นก็ต้องทำงานใช้หนี้ ลำพังทำงานรับจ้างไม่พอเลี้ยงชีพ พ่อเลยเผาถ่านขายเพื่อเป็นรายได้เสริม ส่วนผู้เป็นแม่นั้นก็ต้องคอยช่วยเหลือสามี คอยเกื้อกูล คอยหาน้ำหาท่า ข้าวปลาอาหาร ให้สามีได้กินอิ่ม ชีวิตของเขานั้นถึงจะยากลำบากแค่ไหน แต่ความเป็นพ่อ ต่อให้ลำบากร้อยเท่าพันเท่า ก็ไม่เคยปริปากบ่นเลยสักคำ ยอมทำทุกหนทาง เพื่อให้ลูกหลานและครอบครัว ได้มีความสุข และกินอิ่มนอนหลับเสมอมา วันนี้ขอทำนิทานเรื่องเล่าพิเศษนี้ขึ้นมาเพื่อวันพ่อ เพื่อพ่อๆทุกๆคน ที่ทำให้ลูกๆ ขอให้ทุกคนนั้น หากอยู่ไกล หาเวลากลับไปบ้านสักครั้ง ได้กอดพ่อสักหน เมื่ออยู่ห่างไกลกัน ก็โทรถามไถ่ว่าสบายดีไหม เป็นอย่างไรบ้าง แค่นี้คนเป็นพ่อนั้นก็มีแรงใจแล้ว ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมรับฟังช่องโสนน้อยสตอรี่มาโดยตลอด ขอฝากทุกท่าน กดไลค์ กดแชร์ คอมเมนต์ เพื่อเป็นแรงใจให้เราได้ทำนิทานเล่าเรื่องดีๆต่อๆไปด้วยนะคะ ขอขอบคุณค่ะ